หลายๆคนน่าจะเคยฟังแต่ว่าขอเชิญน้องขึ้นมาก่อนดีกว่านะครับขอเชิญน้องแคนหน่อยแล้ว
ฮัลโหล
ไอ้ยะ
ใช่ครับแต่ว่าก่อนก่อนที่จะมาที่นี่นะครับเราได้เลือก
นะครับ อย่างไร
ได้เลือก prop กันมานะฮะซึ่ง
จริงๆตอนแรกเราจะเราจะเตรียมมาใส่เอง
ใช่
แต่
ก็จะเตรียมมาใส่เองนี่แหละ
แล้วยังไงต่อ
ครับผมก็เสร็จปุ๊บเนี่ยหมวกมันเล็กเกินไปสำหรับหัวพี่รุจครับใช่ครับพี่รุจต้องเตรียมหมวกมาฮะสองสี
พี่รุจหัวโตไปนิดนึง พี่รุจควรจะเป็นสีไหนดี
สีส้ม
พี่เอาสีชมพูดีกว่า
อะไรออ่า
มันเข้ากับสีชุด
อ่าอ่า สองชั้นเลยเหรอพี่
คือ ใส่สองชั้นมันจะได้ใส่ได้ไง
อ๋อ
ถ้าใส่ชั้นเดียวมันใส่ไม่ได้แล้วมันหัวมันโตไป ต้องเข้าใจนะครับคนมันใหญ่ ทำอะไรลำบาก
หัวใหญ่
เอออะไรสักอย่างใหญ่นะครับแต่ว่าจริงๆรู้สึกว่าชุดพี่มันดูรุนแรงไปป่ะ
โอเคโอเคโอเค ครับไม่หรอกครับพี่
ควรถอดไหม
อ่ะฮะนี่เหรอ
อ่าควรถอดไหม
ถอดแล้วแต่ศรัทธาพี่เลยครับแล้วแต่
ถอดถอดอันนี้หรืออันนี้
นะถอดอันไหนก็ได้ใส่แต่นอกเซ็กซี่ดีโอ้ย
เอางี้เดี๋ยวผมถอดเสื้อก่อนดีกว่านะครับ
โอเคครับ ถอดยากนะถอดยาก เพลงนี้นะฮะเพลงนี้เนี่ยผมเราคุยกับพี่รุจครับว่าว่าเอ้ยผมอยากร้องเพลงนี้จังเลย
อยากร้องเพลงนี้จังเลย
ใช่เพราะเพลงนี้เป็นเพลง
เพราะ
พี่รุจที่ผมชอบที่สุดอีกแล้ว
เพราะอะไรครับ
นางเอกสวย
ไม่ได้ชอบเพลงเพราะว่าชอบเราเลย
ใช่เพลงนี้
ชอบนางเอกอย่างเดียว
แต่เพลงนี้ชอบจริงๆครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมาก
คือจริงๆผมมีที่มานะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยมีคนที่เป็นนางเอก เอ็ม วี เนี่ยเขาเป็นเขามีเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ่ะฮะ
P and G เราเหมือนกัน
อ่า
นะซึ่งถ้ามีโอกาสน้องแคนบอกว่าขอมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาสักครั้งหนึ่ง
อ่าก็ดีก็ดีใช่ใช่ใช่
แต่ จะคำแรกที่บอกกับน้องเขาจะบอกว่าอะไรครับ
ยังไงยังไงนะ
คำแรกที่แคนจะบอกกับน้องเต้ยคืออะไร เมื่อได้เจอกันครั้งแรก
อ๋อ สวัสดีครับผมชอบพี่มากเลยครับ ไม่เราชื่นชอบเขาไง
มาถึงหื่นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เขาแบบว่าเราก็ดูตั้งแต่แบบเขาอยู่เล่นละครอะไรเงี้ยเราชอบผลงานเขาใช่
อ๋อชอบติดตามผลงานโอเค ถ้างั้นเราไปฟังเพลงนี้นะครับรักเธอทุกลมหายใจครับ
ใช่
เรามีอะไรรู้ไหมฮะหมวกอันนี้เราจะแจกนะครับ
รอเป็นสิ่งที่ยังขาดหายไป รอ รอใครมาร่วมใช้ เวลา รอสักคนมาแก้โจทย์ที่ค้างคา ว่าฉันวันวันอยู่เพื่อใคร รอจนเจอเธอที่เดินเข้ามา เธอ คือใครที่ฉันหา มานาน เธอ คนเดียวคือคำตอบทุกอย่าง ที่ฉันไม่มีทางให้เสียไป รอ รอคนนี้มันนานเท่าไร คนที่มาเติมเต็ม ตรงนี้ที่ตรง กับใจ คือเธอ แน่ใจ ทุกลมหายใจของฉันต่อจากนี้ ได้รู้สักทีจะใช้มันกับใคร ชีวิตมันมีจุดหมายอยากหายใจอยู่ต่อไป รู้ไหม ว่าเพื่อเธอ ทุกลมหายใจวันนี้มีความหมาย เมื่อรู้ว่าฉันได้ใช้มันกับเธอ ชีวิตนับต่อจากนี้ จะรักแค่เธอคนนี้ตราบที่ ฉันหายใจ รอแต่ก่อนก็ไม่เคยเข้าใจ คน ทำไมยอมให้รักมากมาย เธอ คนเดียวคือคำตอบทุกอย่าง ที่ฉันไม่มีทางให้เสียไป รอ รอคนนี้มันนานเท่าไร คนที่มาเติมเต็ม คนนี้ที่ตรง กับใจ อย่าเพิ่งแจกดิเฮ้ย เหรอ คือเธอ แน่ใจ ร้องกันว่า ทุกลมหายใจของฉันต่อจากนี้ ได้รู้สักทีจะใช้มันกับใคร ชีวิตมันมีจุดหมายอยากหายใจอยู่ต่อไป รู้ไหม ว่าเพื่อเธอ ทุกลมหายใจวันนี้มีความหมาย เมื่อรู้ว่าฉันได้ใช้มันกับเธอ ชีวิตนับต่อจากนี้ จะรักแค่เธอคนนี้ตราบที่ ฉันหายใจ ชีวิตนับต่อจากนี้ จะรักแค่เธอคนนี้ตราบที่ ฉันหายใจ